ห้างมันอาจจะไม่มีต่อไปแล้วก็ได้ ธุรกิจหลายอย่างจะหายไป คุณต้องทำใจทิ้งทุกอย่างที่คุณเคยทำอยู่ เราลองคิดภาพถึงโลกอนาคตที่เกิดขึ้น ทุก ๆ อย่างถูกคาดการณ์ไว้แล้ว มีคนเหมือนกับเรียกว่าพระเจ้าแล้วกัน
อืม
มองเห็นแล้วว่าคุณต้องใช้อะไรเมื่อไหร่ เพราะทุกอย่างมันทำชั่วโมงมันถึงหมดเลยอย่างเงี้ย
อืม
คือการขายของทุกวันนี้ปัญหาของการขายใหญ่ที่สุด คือสิ่งที่เรียกว่าสต็อก ปัญหาอยู่ สอง เรื่องหลักๆ หนึ่ง คือ opportunity cost หรือโอกาสในการขาย สมมติว่าคุณผลิตของมา ร้อย ชิ้น แต่จริงๆคุณสามารถขายได้ สองร้อย ชิ้น คุณผลิตมาน้อยเกินไป คุณเสียโอกาส แทนที่คุณจะสามารถขายได้มากกว่านี้ สอง คือ sunk cost เงินจม สมมุติว่าคุณผลิตมา ร้อย ชิ้น แต่คุณขายได้แค่ ห้าสิบ ชิ้น คุณผลิตเยอะเกินไปกว่าที่จะขายได้ มันเหมือนกับตาชั่งที่ต้องมานั่ง balance ครับว่า เอ๊ะ เยอะเกินไปก็ขายไม่ได้ น้อยเกินไปก็เสียโอกาส คนที่มองอันนี้ได้ขาดและเฉียบคมเนี่ยก็คือคนที่จะสามารถรวยได้ ยิ่งขายยิ่งรวย สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในอนาคตเนี่ยเราจะเรียกมันว่า data commerce ในอดีตนะครับผม สินค้าถูกผลิตเนี่ยเราผลิตจาก research เรามีโทมัส อัลวา เอดิสันผลิตหลอดไฟนะครับ เราบอกว่าหลอดไฟเนี่ยมันช่วยให้คนใช้ชีวิตกลางวันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วคุณก็เอาไปขาย มันมียา มันมีน้ำดื่มชื่อโค้กที่กินแล้วทำให้คุณรู้สึก happy ไม่เจ็บปวด มันถูกผลิตขึ้นมาเนี่ยเกิดจาก research เกิดจากห้องแลบเกิดจาก scientific ขึ้นมา วิธีการทำ marketing ก็คือว่าเราจะ propaganda พูดถึงมันว่ามันดียังไง คนทุกคนอาจจะยังไม่มีความรู้ตัดสินใจเองไม่เป็น เราจะ push มันเข้าไปว่าเขาต้องใช้ การส่งสินค้าก็จะเป็นการส่งโดยการที่เกิดจาก supply ก็คือผลิตมาให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้รีบออกไปให้เยอะที่สุด นี่คือสิ่งที่เกิดมาในอดีต คนคิดคือคนขายและคือคนส่ง คนซื้อไม่มีสิทธิ์เลือกเลย ใช้ในสิ่งที่ถูกบังคับให้ใช้ ย้อนกลับมาถึงวันนี้การค้าขายเปลี่ยนไป มันเรียกว่าการค้าขายยุค emotional เราซื้อเพราะเราเชื่อว่ามันดีโดยที่เราไม่รู้เป็นไง คือคนเราซื้อของด้วยสิ่งที่เรียกว่า value หรือว่าแบรนด์ ตอนนี้คนมีความคิดความสามารถในการเลือกใช้มากขึ้น marketing ที่เกิดขึ้นในวันนี้จะเรียกว่า pull strategy คือเราทำวิดีโอ Facebook โฆษณา แล้วก็ให้คนเข้ามาดูชอบกดไลค์กดแชร์ คนก็จะมาสนใจสิ่งนั้น โลจิสติกก็คือการทำงานแบบ centralized สินค้าถูกสั่งมาถูกส่งมาจากเมืองจีนส่งมาปึ้ง แล้วค่อยกระจายสินค้าไป คือตอนนี้การทำงานคลังจะทำให้ยังไงก็ได้ให้มันถูกสุด ประเทศที่ผลิตถูกที่สุดก็คือประเทศจีน ทุกคนก็ผลิตที่จีนหมด ไม่ว่าจะเป็น Apple Oppo Vivo Huawei ก็ผลิตที่จีนหมด ต่างๆนานาเนี่ยเราถูกสั่งมาเป็น centralized ทำอะไรก็ได้ให้ทำอยู่ที่เดียวแล้วก็ถูกที่สุด ในยุคอนาคตสินค้าจะไม่ถูกผลิตและไม่ถูกซื้อด้วยคำว่า emotional จะถูกซื้อด้วย เอ ไอ สินค้าจะถูกผลิตตามความต้องการเป๊ะๆของคนที่ต้องใช้ ระบบจะมีข้อมูลมากพอ จะจับได้ว่าคนต้องการอะไร การตลาดจะเปลี่ยนไป ตอนนี้เราจะเรียกมันว่า algorithm marketing เหมือนปืนไรเฟิลยิงปั้งลงไปถึงคนว่าคนคนนี้เหมาะกับสินค้าอะไร โลจิสติกก็จะเปลี่ยนไป จากเดิมทีที่เป็น centralized จะถูกเป็น decentralized ก็คือการกระจายออกมาเยอะขึ้นทำยังไงให้โลกวันนี้มันไม่ใช่แค่ซื้อของ แต่คุณถูกบังคับให้ใช้ของเหล่านี้ไปเลย ผมพูดมาจากคนที่รวยที่สุดในโลก เจฟ เบซอส เจ้าของบริษัท อเมซอน ดอท คอม ครับ อเมซอน ดอท คอม เนี่ยทำเรื่อง demand forecast และก็ forecast ไว้นานแล้ว demand forecast ก็คือหมอดูที่เขาสามารถฟันให้คุณได้เลยว่าคุณควรผลิตของแต่ละอันเท่าไหร่ ขายที่ไหน ขายยังไง ลดราคาเท่าไหร่ และคุณทำเท่าไหร่ คุณก็ขายหมด ยิ่งวันยิ่งวันคุณก็ได้กำไรส่วนต่าง และคุณก็รวยขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือ demand forecast ครับ ถามว่า demand forecast ทำอย่างไร ทุกวันนี้ที่เราทำกันอยู่เนี่ย เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า historical data หรือ time series data เพื่อดูย้อนหลังว่าอะไรขายดีบ้าง เช่น ช่วงมกราขายสินค้าชนิดดี ช่วงหน้าร้อนขายกางเกงขาสั้นดี แต่ที่ผ่านมาไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้เป๊ะที่สุด เพราะวันนี้อะไรครับ เราเจอกับสิ่งที่เรียกความไม่แน่นอนอย่างโหดมากๆ เช่นโควิดเกิดมาแล้วทุกอย่างที่มันเคยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตก็คือเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยฉะนั้นแล้ว demand forecast ที่ดีเนี่ยคือ demand forecast ที่เราสามารถมองเห็นและสามารถทำให้คุณวางแผนการขายของได้เป๊ะๆจริงๆเลยครับผม Amazon ทำก็คือว่าเขาเอา time series data เนี่ยมาผนวกกับ global trend ก็คือเทรนด์ตอนนี้คนทำอะไรอยู่ คนดูเว็บอะไร ดูโฆษณาอะไร เขาเอาข้อมูลจากหลายๆซอสมารวมกันนะครับ แล้วมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า machine learning ไว้คิดว่าสิ่งที่ควรจะเป็นการคาดการณ์ในการซื้ออนาคตคืออะไร คุณไม่แปลกแต่แค่ทุกวันนี้คุณเล่น Netflix เนี่ย คุณดูวิดีโอไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งคุณก็จะรู้ว่า recommendation ของคุณเนี่ยมันถูกใจคุณเรื่อยๆ มันเก็บข้อมูลเราอยู่เสมอครับผม วิธีทำของ Amazon เนี่ยมันไม่ได้ทำแค่กับสินค้าที่ขายนะครับผม คือตอนนี้ Amazon ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีคลังในทุกๆรัฐ ลองคิดภาพอเมริกาครับ อเมริกาเนี่ยประเทศเดียวเนี่ยมันใหญ่ สิ่งที่ Amazon เนี่ยทำเนี่ยมันจะมี forecast อยู่ สองขั้น ขั้นแรกก็คือการ forecast ถึงคลัง ขั้นที่ต่อไปคือการ forecast ถึงคนซื้อ forecast ของ Amazon step แรกเขาจะดูว่าคนในแต่ละรัฐเนี่ย search หาสินค้าอะไรเยอะ เช่นจำนวนคน register ว่ามีคนเกิดขึ้นเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์จำนวนคนเข้าไปดูสินค้าเด็กมากขึ้นเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก่อนที่จะมีการซื้อขายของเลยครับเขาเอาแพมเพิร์สไปส่งให้คลังจำนวนเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนเลยโดยที่คุณไม่ซื้อ ด้วยการคาดการณ์เหล่านี้ที่มันน่าจะตรง ยอดของการซื้อสินค้าเด็กมันก็เพิ่มขึ้นจริงๆ มันก็เลยทำให้คนซื้อปุ๊บแล้วส่งได้ Amazon เลยสามารถทำสิ่งที่เรียกว่า Amazon Prime ได้ ทั้งประเทศส่งของให้ได้ภายใน สอง วัน สินค้าที่ถูกผลิตจากบอสตันอยู่ขวาสุดของอเมริกาเลยส่งไปที่ แอล เอ เนี่ยมันไม่มีทาง สอง วันถึงหรอก ถ้าเกิดเขาไม่คาดเดามาก่อนว่าสินค้าไหนจะอยู่ตรงนั้นได้ นอกจาก Amazon แล้วเนี่ย จริงๆ มันมีทั้งสองเจ้าใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงเลย เจ้าแรกคือ Alibaba เขาคือเจ้าของ Lazada Tmall เถาเป่า ฉะนั้นแล้วไอ้สิ่งที่เขาทำอยู่ใน Southeast Asia เนี่ยแล้วก็เก็บข้อ